ชีวิตมันแย่จ้างหมอดูมาดูดวงมาทำพิธีสะเดาะเคราะห์แต่ว่าชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้นแบบนี้ผิดฉ้อโกงประชาชนจริงหรือไม่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ Facebook และ YouTube Channel นะครับทนายคู่ใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่กำลังฮอตนะทนายปิยณัฐเพราะว่าชีวิตคนย่ำแย่ไม่รู้จะไปปรึกษาที่ไหนก็ต้องพึ่งหม
ครับ อ่า ครับ อืม หมอความอย่างเรา
อดูสิเอาหมอดูมาสะเดาะเคราะห์มาดูดวงหน่อยมาทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
<laughs> อ่า
แหมพูดถึงแล้วก็นึกถึงขันทองคำของเรา
ครับเออ
มง
ไม่คิดถึงหมอความเลย
ไม่คิดถึงหมอความหมอดูนี่แหละ
เออ มีคดีอะไรเงี้ยไปดูดวงก่อนไปดู
ดูดวงก่อนจะชนะไหม
ชนะหรือเปล่า
ครับถ้าเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าชนะโลก
มา อืม เออแก้กรรมสะเดาะเคราะห์เรียบร้อย
ไปลุยเลย เรียบร้อยทำพิธีเสียตังค์ไปประมาณ10,000
เออ คดีชนะมาก็บอกว่าอุ้ยหมอดูแม่น
ไม่ได้ชมทนายความเลย
ไม่ชมว่าทนายเก่งแต่ถ้า
เนี่ยไปดูดวงเจ้านี้มาบอกว่าชนะเห็นไหมชนะเลย
เออ แต่ถ้าแพ้คดีมาบอกทนายห่วย
ทนายทำไม่ดี
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหมอดูร่างทรงสะเดาะเคราะห์ไม่ดีเลยนะ
ไม่ใช่แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้นะครับเราไปดูดวงแล้วก็ไปทำพิธีจ้างคนมาสะเดาะเคราะห์ให้กับเราเนี่ย
เออ ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าชีวิตที่มันไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย
ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยไอ้หมอดูแบบเนี้ยมันจะผิดฉ้อโกงประชาชนจริงๆเหรอครับทนายปิยณัฐ
อืม คือวันนี้เนี่ยก็เห็นหลายเพจต่างๆเนี่ยก็เอามาแชร์กันสนั่นโซเชียลเลยนะว่าจ้างคนมาสะเดาะเคราะห์มาทำพิธีแล้วมันไม่ดีขึ้นก็ผิดฉ้อโกงประชาชน
ครับ อืม
ผมจะบอกอย่างนี้เลยจริงครับ
จริง
ผิดครับ
หมอดูหนาวนะเนี่ย
เปิดแอร์เบาแอร์หน่อย
<laughs> เบาแอร์หน่อย <laughs>
<laughs>
ทำไมถึงผิดฉ้อโกงประชาชนครับเพราะว่าอะไรเอ่ย
คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อ
อืม
ว่าความเชื่อมันเป็นเรื่องที่มันพิสูจน์ไม่ได้
ครับ
ใครก็เชื่อใครเชื่อมัน
อืม
คือถ้าหากว่าคุณเชื่อแล้วเอาคนที่เขามาทำพิธีกับคุณยังอยู่ในโอวาทเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาไง
อืม อื ม
แต่เราก็ไม่รู้ว่าของจริงของเก๊เนี่ยมันมีเยอะขนาดไหน
ครับ แล้วนี่ของเก๊เยอะ
เราไม่รู้ไงคุณรพัฒน์สิทธิ์รู้ไหมล่ะอันไหนของจริงอันไหนของเก๊
ผมขอนั่งยานแป๊บหนึ่ง
เอาเป็นยานอวกาศหรือยานอะไรดิ
<laughs> คือดูไม่ออกเลยว่าใครจริงใครเก๊ใครเข้าจริงเข้าปลอมใครทักถูกทักอะไรเป็นจิตอ่อนหรือเปล่าไปเชื่อเขา
อ้าวแล้วเวลาขึ้นศาลมันจะพิสูจน์กันยังไงอ่ะ มันก็พิสูจน์ไม่ได้ถูกไหม
ครับ
ทีนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมผมถึงฟันธงว่าผิดทุกกรณี
อืม
แต่ผิดในที่นี้คือไม่ได้หมายความว่า จะติดคุกหรือไม่ติดคุกนะนั่นเป็นเรื่องกระบวนการในการดำเนินการฟ้องร้องต่อสู้คดีกันอีกทีหนึ่งซึ่งการทำความเข้าใจว่าทำไมถึงผิดเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนเนี่ยเบื้องต้นมันต้องตั้งต้นมาจากเรื่องของฉ้อโกงธรรมดาก่อน
อ่า ครับ ในการต่อ อืม ครับ ครับ
ซึ่งในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 เนี่ยนะครับได้เขียนเอาไว้ชัดนะครับว่าผู้ใดโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงเนี่ยไปแสดงข้อความอันเป็นเท็จ
อืม
นะแล้วก็คนที่โดนแสดงข้อความเป็นเท็จเนี่ยไปเชื่อหลงเชื่อแล้วก็ส่งมอบทรัพย์สินให้
จ่ายตังไป
จ่ายตังส่งมอบต้องมีการส่งมอบทรัพย์สิน 1คือแสดงข้อความเท็จ2 ส่งมอบทรัพย์สินแล้วก็มีการเจตนาทุจริตก็คือแสวงหาประโยชน์จากการที่ตัวเองไปหลอกลวงเขาหรือปกปิดข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับก็ผิดฐานฉ้อโกงโทษจำคุกไม่เกิน3ปี
นะ ครับ อืม เออ ครับ อื
แต่ถ้าไปกระทำต่อคนที่ด้อยปัญญาเนี่ยโง่เขลาบอปัญญาเนี่ยโทษก็เพิ่มขึ้น
ม อืม โอ
เป็น้ 5ปีซึ่งบางคนเขาเวลาเขาพิการเขามีเขาเรียกยังไงนะจิตไม่สมประกอบ
ครับ จิตไม่สมประกอบจิตฟั่นเฟือน
ถ้าไปหลอกคนพวกนี้ ไปหลอกเด็กหลอกจิตไม่สมประกอบจิตฟั่นเฟือนอ่อนแออยู่แล้วเนี่ยโทษ
ยิ่งกว่าเดิม
ยิ่งกว่าเดิม
โอ้
342เนี่ยผิด5ปี
ครับ
แล้วถ้าไปทำฉ้อโกงลักษณะนี้กับประชาชน
อืม
ไม่จำกัดว่ากี่คนนะแต่ว่าเป็นประชาชน กี่คนก็ได้แหละ
อืม
ผิดฐานฉ้อโกงประชาชนก็โทษจำคุกก็สูงขึ้นนะครับก็คือไม่เกิน5ปีเหมือนกันแต่ปรับไม่เกิน
โอ้โห ครับ
100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับทั้งจำทั้งปรับนะ
โอ้โห ครับ แต่ถ้าเขาบอกว่าก็ฉันเขียนไปแบบนี้เชิญชวนมาสะเดาะเคราะห์ทำบุญอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็คนเขาเข้ามาจ่ายตังค์เองไม่ได้ไปแสดงข้อความอันเป็นเท็จหลอกลวงใครนี่ครับ
ครับ ครับ ครับ
ศาลที่เคารพ
เอางี้ยกเคสกรณีตัวอย่างละกันนะที่ศาลเคยลงโทษเอาไว้นะครับในคำพิพากษาฎีกาที่
ครับ
1477/2549 เนี่ยนะครับเขาบอกว่าทำพิธีสะเดาะเคราะห์เนี่ยอันนี้เป็นเหมือนเป็นของมุสลิมด้วยนะเอาคัมภีร์อัลกุรอานมีโอ่งน้ำมนต์นะครับแล้วก็จุดธูปเทียนวางแล้วก็เอาแพะมาบวงสรวง
อืม ครับ
อย่างเงี้ยเนี่ยผิดเนี่ยศาลลง
โอ้
ศาลลงเอาไว้นะว่าผิดฉ้อโกงประชาชนนะแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งนะที่คำพิพากษาฎีกาที่
โอ้
2746/2530 นะครับจำเลยเนี่ยไปหลอกลวงคนอื่นเนี่ยว่าเด็กชายเนี่ยบุตรของตัวเองเนี่ยเป็นเทพให้มาเกิด
ครับ โอ้โห
ได้รับการยกย่องว่าเป็นอาจารย์น้อยเลยนะรักษามีอิทธิฤทธิ์รักษาโรคต่างๆได้
เฮ้ย เออ
แล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยที่ไปรับการรักษาเนี่ยเอาเงิน 12 บาทเนี่ยมาวาง
อืม อ
อันในยุคนั้น 12 บาทมันเยอะไง
ื ม 12 บาทก็เยอะนะ
เป็นค่าครูเนี่ยนะแล้วจุดเทียนหยดน้ำตาเทียนในขันบอกว่าใช้น้ำมนต์รักษาได้
อืม ครับ
อันนี้ศาลลงว่าผิดฉ้อโกงประชาชน
โอ้โห
จากการที่ไปสืบค้นมาเนี่ยมีฎีกาอยู่ประมาณ10เคสมีที่ยกฟ้องเคสเดียว
ครับทำไมถึงยกฟ้อง
คือเป็นการต่อสู้ว่าเป็นการที่ทำนายอนาคตมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้แต่มันยังไม่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่มันไม่แน่นอนอันนั้นเป็นเรื่องของการซื้อขายคอนโดมิเนียมแล้วก็เป็นการเสริมดวงเพื่อให้ตัวเองเนี่ยขายได้
อืม อ๋อ ครับ
ไอ้ส่วนนี้ข้อเท็จจริงแต่ละคดีมันก็จะแยกต่างกันไป
อืมครับครับก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครจะไปเป็นหมอดูดูดวงแล้วก็ไปดูเนี่ยอาจจะแสดงข้อความเป็นเท็จกับคนอื่นเขา
นะครับ ครับ ผมถึงบอกว่าถ้า เอาลูกศิษย์ของตัวเองเนี่ยอยู่มันไม่มีปัญหาไงแต่ว่าพวกที่ไปแอบอ้างแล้วก็คิดค่าครูแพงๆแล้ววันใดวันหนึ่งที่เขาตาสว่างขึ้นมาเนี่ยพวกร่างทรงหมอดูสะเดาะเคราะห์อะไรพวกเนี้ยอันตรายถ้าเขาไปแจ้งความมาเนี่ยโอกาส
ครับครับ
ขาเนี่ยข้างหนึ่งเนี่ยเข้าไปอยู่ในคุกแล้วนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะติดคุกสูงเลยนะครับถ้าหากว่าถูกแจ้งความนะครับ
ครับยังไงก็เตือนกันไว้นะใครที่หมอดูตอนนี้รู้ตัวเองว่าเป็นคนดูเนี่ยก็ปิดแอร์เบาๆหน่อย
ครับ ทำไมฮะ
เดี๋ยวหนาว
อ้าวเริ่มหนาว
นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ EP ต่อๆไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ